ฝึกไปบ่นไป EP 21 นะครับก็คือ EP นี้ก็จะชื่อเรื่องว่านะครับ แล้วเราจะเริ่มยังไงดีอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นคลิปเก่าครับปีที่แล้วนะครับ ผมเอามา repost ใหม่นะครับ ก็จะมีอะไรคลาดเคลื่อน เช่นก็คือจำนวนก็คือสมาชิกในกลุ่ม ก็คือจะเติบโตขึ้นแบบทวีคูณมากๆนะครับ ก็คือ คลิปก็คือกลุ่มปิดนะครับณปัจจุบันก็สมาชิก 2,000 up ตอนนั้นก็มีแค่ประมาณ100กว่าคนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเปิดสาธารณะก็เกือบ 4,000 แล้วนะครับ ก็ปีที่แล้วก็มีประมาณ 400 กว่าคนนะครับ ก็เราจะเริ่มต้นยังไงเป็นแนวทางคร่าวๆให้คุณนะครับ เราจะสร้างกล้ามได้เลยหรือจะลดไขมันก่อน หรือว่าจะสร้างกล้ามแล้วก็ลดไขมันไปพร้อมกันได้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือต่อจากนี้นะครับ ก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่คุณจะต้องรู้นะครับ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงครับผม ก็คือยังมีหลายคนที่ไม่รู้นะครับว่า เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นยังไงดีครับ จะลดไขมันก่อน หรือว่าจะสร้างกล้ามได้เลย หรือว่าจะลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกันครับผม เดี๋ยวผมคือวันนี้เดี๋ยวผมตัดคลิปมาอีกรอบครับผม เพราะว่าบางคนยังไม่เก็ตก็คือยังไม่เข้าใจยังไม่เคลียร์ครับว่าเราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีครับผม ตอนนี้ก็คือผมทำกลุ่มปิดแล้วนะครับผมก็มีสมาชิกก็คือ168คนครับผม และผมก็มีกลุ่ม ผมก็ทำกลุ่มเปิดไว้เหมือนกันครับผม 400 เกือบ 500 คนแล้วครับผม ซึ่งใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับผมทักใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือทักมาหาที่เฟซก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ครับผม เอาเข้าเรื่องกันแล้วกันครับผมว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีครับผม เอาเดี๋ยวคุณผมให้ดูก็คือคร่าวๆครับผม body fat ก็คือเดี๋ยวผมเอารูปภาพนี้ให้ดูครับ ซึ่งหลายคนก็คือออกกำลังกายมา 4 ปี 5 ปี บางคนเป็น 10 แล้วก็คือ เขายังไม่รู้ครับว่าเขาจะเริ่มตรงไหนดีครับ เขาก็คือฝึกกันแบบ ก็คืองูงูปลาปลาฝึกกันแบบว่าก็คือฝึกกันตามอารมณ์ ฝึกกันก็คือฝึกมั่วครับสเปะสปะโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มตรงไหนดีครับผม ก็คือเขาจะใช้เกณฑ์วัดก็คือว่าคนที่มีเนี่ยครับที่ผมวงกลมเปอร์เซ็นต์ไขมันก็คือเกินประมาณ 15-17%ครับผม จะต้องลดไขมันก่อนครับผม เพื่อให้การสังเคราะห์โปรตีนมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม ผมว่าผมจะบอก detail นี้ไปหลายรอบแล้วนะครับผม ก็คือไอ้ร่างกายก็คือกล้ามเนื้อมันไม่สามารถสังเคราะห์โปรตีนได้เต็มที่ เพราะว่า มันมีไขมันครับผมมาบดบังมาขัดขวางการเดินทางของอาหารประเภทโปรตีน ที่จะเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อครับผมเขาถึงให้เราลดไขมันก่อนครับผม ส่วน detail การลดไขมันเดี๋ยวผมเข้าไปบอกครับผมไปบอกเพราะมันเป็นเชิงลึกๆครับ เอาตรงนี้ก่อนครับว่า เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับผม อย่างเคสก็คือคนที่ผอมๆก็คือเปอร์เซ็นต์ไขมันก็คือหุ่นไขมันไม่ได้เยอะครับผม ประมาณ 12 เป็น 12%อะไรพวกเนี้ย 10% 12%ก็คือไม่ถึง 15%ครับผม คือเคสนี้ครับผมก็คือสามารถก็คือสร้างกล้ามเนื้อได้เลยครับผม ก็คือไม่ต้องลดไขมันครับ ก็ประมาณว่าฝึก weight training สร้างกล้ามมากกว่าการลดไขมันครับผม ก็คือประมาณสักสร้างกล้ามสักไปเน้นสัก 80%ลดไขมันสัก 20%ก็คือ cardio อาจจะ cardio ก็คืออาทิตย์ละครั้งสองครั้งประมาณเนี้ยให้หัวใจมันแข็งแรงครับผม ส่วนเคสที่สองก็ผมคนที่ผอมลงพุงก็คือคนที่ไม่ได้มีไขมันเยอะมากมายครับผมก็คือเหมือนหุ่นเหมือนผมเนี่ยแหละครับผมก็คือไม่อ้วนมากไม่ผอมมากแต่ลงพุงครับผมเคสนี้ก็คือน่าจะมีเยอะที่สุดครับผมในโลกในเคสประมาณนี้ครับผมก็คือเคสนี้สามารถสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันในเวลาเดียวกันได้เลยครับผมที่เขาเรียกว่าการทำ body recomposition ครับผม ก็คือ cardio ก็คือประมาณ 150 นาทีต่อสัปดาห์ครับผมแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ weight training ก็คือฝึกพื้นฐานเหมือนกันหมดครับอกหลังขาก็คือฝึกแยกส่วนครับผม เดี๋ยวตารางพวกนี้ผมค่อยมาเคลียร์อีกทีครับมันเชิงลึกครับ เคสที่ 3 ก็คือคนอ้วนเลยครับผมคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันก็คือประมาณ 30%ขึ้นครับผม ก็อย่างมาตรฐานคนไทยก็คือคนที่หนักประมาณก็ 78โหก็ต้องดูรูปร่างนะ70 80 90 บางคนก็คือเกือบ100บางคนก็เป็น100กว่ากิโลครับผม เคสนี้ครับผมก็คือจะเน้นการลดไขมันก่อนครับผม เพราะว่าไขมันมันเยอะก็คือ จะเน้นการ cardio ก็คือต่อสัปดาห์ก็คือมากมากกว่าแบบ ก็คือมากมากกว่าไอ้คนที่ว่าปกติทั่วไปก็ประมาณขั้นต่ำก็คือ 250 นาทีนะครับผมแนวทางมันเป็นแบบนี้ครับผม ก็คืออาจจะแบบให้ฝึกแบบตื่นเช้ามาตรงตอนท้องว่างก็คือกินกาแฟดำก็คือ cardio ก็คือตอนเย็นก็คือถ้าไหวก็คือฝึก weight training อะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะฝึกวันเว้นวันก็คือวันนี้ cardio พรุ่งนี้ weight สลับกันไป หรือก็อาจจะฝึกวันหนึ่งพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้ weight วันนี้หยุดก็คือมันต้องดูสภาพร่างกายความแข็งแรงของแต่ละคนเป็นหลักครับเพราะเคสคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันเยอะคนอ้วนครับผมส่วนมากก็คือถ้าเจออะไรหนักๆก็คือจะถอดใจครับ มันมีอ้วนหลายหลายแบบนะครับบางคนก็คืออ้วนเขาแข็งแรงมากครับผม แต่บางคนก็คืออ้วนครับผม แต่พอให้ฝึกอะไรนิดหน่อยเขาเหนื่อยเขาคือเขาจะถอดใจ มันต้องประเมินอะไรหลายอย่างครับผม คือตอนนี้เรารู้แนวทางคร่าวๆเลยครับผมเมื่อเราเห็นหุ่นปุ๊บก็เฮ้ยเราจะลดเรารู้แล้วว่าเราจะลดไขมันด้วยเราสามารถเพิ่มกล้ามได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องก็คือ การลดไขมันเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าไขมันของเราสามารถมันออกไปจากร่างกายเราได้จริงๆ จริงๆไหมด้วยเวลาไหนก็คือเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมก็คือ คุณจะต้อง get จริงๆนะครับผมถ้าคุณไม่ get ไม่เคลียร์เรื่องไขมันครับผมมันสามารถออกได้ในเวลาไหนก็คือสามารถนำออกไปใช้ได้เวลาหลัง weight training เวลาตอนไอ้พลังงานสำรองไกลโคเจนหมดถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้นะครับผมบอกเลย5ปี10ปี15ปีคุณก็ไม่ผอมครับ คุณไขมันก็จะดองรอบเอวคุณอยู่แบบนั้นครับผม